มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินเม้งสำคำหั่นน่ะ
เอ็นเธอแสบๆแน่
เออ กินเม้งสำคำซุ่มนุ่มเดี๋ยวกินเม้งมาเด้อมาเด้อหั่นน่ะ แซ่บๆจะได้ กินซ้ำคำกินแล้วแรงอันนี้นะ มันหอนเนาะเยอะแต่ส้มแต่เมง บางดำมีก็เยอะน้ำบ่ อืม มาเด้อมากินเมงนะเดี๋ยวกินเมงซุ่มนุ่มอี
หูเอลำเดียว
กิน กินเมงยำหอนแบบนี้ไม่แม่นยำหนาว
ประหยัดน่ะ
ยำหนาวผ่านไปแล้ว ยำหอนอันนี้ อันนี้กับท่านผู้อ้อม ท่านผู้อ้อมท่านผู้ส้มมันนะผู้เฒ่า รักบ้านเขาเมือง ก็มาพาลูกพาหลานซุ่มนุ่มเด้เพิ่นมีกินน้ำ
หนังสนาเกียรติดูเฮา
ไม่น่าเกลียดหรอก แซ่บๆเด้อ โอดไปแล้วบ่ แซ่บๆแซ่บๆ
น้ำเดียวเหรอ
เออแซ่บแท้ใด
โอ้เป็นแงนขี้ข่างยาลาเพิ่น
ซุ่มนุ่มเดียวกินแมง ดัมมี่ก็เยอะน้ำนะโอ้โหหั่นน่ะเพิ่นจะปิ้งไก่แม่นแล้ว
เออ
คงเยอะแซ่บ
ยาลาเห็นอะไรเราไปแงนขี้ข่างอยู่เลย
อืม เด้อมาเด้อกินเมงน้ำเดียวเด้อ
แซ่บแท้ได้มาเนอะ
จ้า
เอากระดูกนี่ไม่ต้องกินหรอกแม่มึงเนี่ยจางๆ
ตอนนี้ละขอบคุณค่ะ